Ford Ranger นะครับ XLT สองพันสิบแปด นะ ตัวนี้เป็น สองพันสิบแปด ติดตั้ง AUX Switch นะครับ สวิตช์เปิดปิดไฟเสริมนะครับ เนี่ย หก จุดนะครับ สามารถเปิดปิดไฟภายในรถได้เลย สวิตช์จาก เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ ข้างหน้าเป็นลำโพง center นะ สองพันสิบแปด นะครับ Ford Ranger สองพันสิบแปด มาดูอุปกรณ์ข้างนอกบ้าง ตัวนี้ก็เป็นกล่องรีเลย์นะครับ ก็มีชุดสายไฟให้นะ ไว้ต่อเพิ่มข้างนอกได้เลย สายไฟ หก เส้นนะครับ ต่ออุปกรณ์ หก ตัว นี่ครับ รีเลย์ รีเลย์ฟิวส์เต็มระบบนะครับ เสียเปลี่ยนเช็คง่ายๆนะครับ ติดตั้งไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ Daylight ในตัวนะ นะครับ Daylight ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สวยๆครับผม เรียบร้อยครับ ส่งงานครับผม ติดตั้งสวิตช์ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์